สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ นับถอยหลังได้เลยนะครับ ท่านจะได้รับเงินงวดนี้เป็นงวดสุดท้ายนะครับผมคนที่ถือบัตรคนจนนะครับ ที่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาลนะครับ รอบนี้นะครับจะเป็นการจ่ายเงินงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งนะครับคนไหนบ้างที่จะได้รับเงินในงวดสุดท้ายนี้นะครับ ก็คือคนที่เข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับ จะได้รับเงินในวันที่ 26 มีนาคมนี้นะครับ เป็นงวดสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ท่านสามารถใช้จ่ายเงินนะครับ ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะครับ สามารถรูดซื้อสินค้าในร้านค้าที่ร่วมรายการได้นะครับ โดยนะครับเงินนะครับที่จะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีอยู่ 2 แบบนะครับ คือกลุ่มที่ 1 คือกลุ่มผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับวงเงิน 675 บาทต่อคนนะครับ ซึ่งจะได้รับวันที่ 26 นี้เป็นงวดสุดท้ายนะครับ ส่วนกลุ่มที่2นะครับ คือกลุ่มที่มีรายได้ระหว่าง 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปีนะครับ จะได้รับวงเงิน 700 บาทต่อคนนะครับ ซึ่งจะได้รับวันที่ 26 มีนาคมนี้เช่นเดียวกันนะครับผม สามารถใช้จ่ายได้ถึง 31 พฤษภาคมนะครับผม สำหรับโครงการเราชนะนะครับสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนอยู่นะครับ ก็จะได้รับ 8 งวดนะครับ ซึ่งเงินจะเข้า วันศุกร์นี้คือวันสุดท้ายนะครับ โครงการนี้จะสิ้นสุดลงในวันที่ 31 พฤษภานะครับ ร้านค้าที่ท่านสามารถรูดซื้อสินค้าได้ก็คือร้านธงฟ้าทั่วไปนะครับ ร้านถุงเงินนะครับ ร้านค้าที่ลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับ ร้านค้าที่ลงทะเบียนเราชนะนะครับ สามารถไปใช้บริการขนส่งสินค้า แล้วก็ขนส่งสาธารณะได้ด้วยนะครับผม ค่าแท็กซี่ ค่าโดยสารประจำทาง สามารถรูด เป็นค่าใช้จ่ายได้นะครับผม ส่วนนะครับคนที่ยังไม่เปิดใช้บริการนะครับ หรือยังไม่ได้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในโครงการเราชนะเลยนะครับ ท่านรีบยืนยันตัวตน แล้วก็รีบใช้ก่อน 31 ธันวาคมนี้นะครับผม นี่คือข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับตารางการโอนเงินนะครับ ในวันที่ 26 มีนาคมนี้เป็นงวดสุดท้ายนะครับ เราชนะคนที่ถือบัตรคนจนจะได้งวดสุดท้ายคือวันที่ 26 นี้เท่านั้นนะครับ โครงการนี้จะใช้ได้วันถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับผมใครที่ยังไม่รูดซื้อสินค้าก็วางแผนการใช้จ่ายดีๆนะครับ อย่างน้อยก็เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของเราได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ